สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ Nonggames channel นะครับวันนี้จะมาหมักปุ๋ยนะครับปุ๋ยขี้วัวเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ผมก็จะมาหมักนะครับ มาหมักใหม่เนาะเอาไว้ใช้ครับ อัตราการหมักวันนี้นะครับก็ประมาณ นะครับ ผมจะใส่1กระสอบเลยครับ แล้วก็จะใส่เนี่ยถัง เดิมนะครับ ถังเดิมแต่ผมได้เปลี่ยนน้ำออกหมดแล้ว เก็บน้ำขี้วัวเขาไปหมดแล้วก็จะหมักอันนี้ไปใหม่นะครับ ก็จะใส่ไปเลยครับ1กระสอบนะครับ ถ้าเป็นถังนี้ก็ประมาณ เศษสามส่วนนะครับเราแบ่งเป็น3ส่วนเนาะ ใส่อันนี้ไปส่วนหนึ่งใส่ขี้วัวครับไปส่วนหนึ่ง จะหมักไว้ หมักแบบง่ายๆเลยนะครับ น้ำผมก็จะใช้เป็นน้ำประปาไปเลยครับ เปิดแล้วก็หมักไว้เลยครับ เทก่อนครับ นี่ครับ ก็ประมาณ เกือบครึ่งถังนะครับ อัตราส่วนก็สามส่วนพอดีเนาะ เราดูถังแล้วก็ หมักไปเลยครับผมก็จะเปิดน้ำใส่เนาะ เปิดน้ำใส่ให้เต็มเลยนะครับ ปกติแล้วผมก็จะเปิดน้ำทิ้งไว้ให้คลอรีนเขา จางหายไปนะครับก็จะ หมักไปเลย หมักยังไงไม่ให้เหม็นนะครับให้มีกลิ่นเหม็นน้อยนะครับ ก็มี FC หลายๆท่านก็แนะนำมานะครับ ก็จะมีตัวช่วยนะครับ ก็จะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ แล้วก็จะมี อีกตัวหนึ่งจุลินทรีย์ที่ผมจะใช้ก็คือ จุลินทรีย์น้ำจาปวกนะครับ น้ำใกล้จะเต็มแล้วครับ เราก็จะมาใส่นี่ครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ เพื่อดับกลิ่นเขาครับ ก็เป็นจุลินทรีย์ที่ดีนะครับ ช่วยให้พืชกินอาหารได้ดีรากพืชเจริญ งอกงาม ช่วยให้พืชหาอาหาร ได้ดีนะครับ ผมจะใส่ไปประมาณ 2-3 ขวด เพราะว่ามีเยอะครับ ใส่ไปเยอะเลย ใส่ไป3 ขวดเนาะ น้ำพอก่อน จากนั้นก็จะใส่ นี่เลยครับ จุลินทรีย์น้ำ จาวปวก ใส่ไป3กระแป๋ง ประมาณกระแป๋งละเกือบลิตรนะครับ จากนั้นเราก็จะหาไม้ ครับไม้มากวนๆเขานะครับ หมักเอาไว้ สัก1 เดือนนะครับหรือว่า ใครก็ด่วนจะใช้ก็ ใช้แบบน้ำสกัด ก็ประมาณ คืน2 คืนก็ตักมาใช้ได้แล้วนะครับ แต่ผมจะหมักเพื่อที่จะให้ จุลินทรีย์นะครับ เขา ย่อยสลายออกมา สลายแร่ธาตุออกมานะครับ เนาะ หมักไว้สัก1 เดือน เนี่ย นะครับก้อนขี้วัวยังแข็งๆอยู่เลย นะครับ ใช้ขี้วัวแห้งหรือ ขี้วัวก็แบบเปียกก็ไม่เปียกมากนะครับถ้าเปียกก็เขาจะมีกลิ่นนะครับ ใช้แบบแห้งนะครับ ขี้วัวสดๆก็จะมีไนโตรเจนเนาะเยอะ เยอะ ประมาณนี้ครับ ถ้ามันเปียกเกินก็มันจะมีกลิ่นนะครับ ติดไม้ติดมือไปด้วยนะครับกลิ่นเขาเนี่ย ผมก็จะหมักอย่างเงี้ยไว้อย่างเงี้ยนะครับหา ไอ้นี้มาปิด กันแมลงลง ก็ค่อยมากวนเขา อาทิตย์ละครั้งสองครั้งก่อนก็ได้นะครับช่วงแรกๆ เดี๋ยวเราจะคอยมากวนให้เขาแล้วก็ถึงเวลาค่อยเอามาใช้นะครับ มาดูหลังจากที่ เราหมักไปแล้วได้ประมาณ20วันนะครับ ก็จะมีหนอนมาเต็มเลยครับหนอนแมลงวันนะครับเพราะว่า ผมปิดฝาไม่ดีครับ เยอะเลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันก็จะมีแบบนี้บ้าง เดี๋ยวผมจะเอาไม้มากวนเนาะ เดี๋ยวผมจะใช้ไม้กวนนะครับ นี่ครับ ใช้ไม้กวนเขาหน่อยครับ พอได้1 เดือนแล้วผมก็จะนำมาใช้ ก็จะเป็นการหมักแบบง่ายๆครับ หมักแบบนี้ เราก็จะมีปุ๋ยน้ำไว้ใช้นะครับ ปุ๋ยน้ำหมักจากขี้วัว มูลสัตว์มูลอะไรก็หมักได้นะครับแต่ถ้าเป็นขี้ไก่ก็จะมีกลิ่นเหม็นรุนแรงนะครับ ผมก็ใส่ทั้งจุลินทรีย์ จาปวกแล้วก็จุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ใส่เข้าไปด้วยจะช่วยลดกลิ่นได้ดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดมดู ไม่มีกลิ่นนะครับตอนนี้ กลิ่นน้อยมาก กับที่เราไม่ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็เพิ่มจุลินทรีย์จากบวกเข้าไปครับ ผมก็จะหมักไว้ แบบนี้นะครับ ก็จะปิดฝาไว้ครับ ปิดไม่แน่นก็จะมีหนอนมาลงครับ เดี๋ยวเราพอ เขา ใช้ได้ก็ค่อยจะเอาไปใช้นะครับ ถึงเวลาก็ต้องเอาไปใช้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผม มาดูน้ำหมักขี้วัวนะครับที่ผมหมักไว้ใหม่นะครับ อันนี้ก็คือหลังจากที่ครบ1 เดือนแล้วนะครับ นี่ครับ เขาก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกวนหน่อย นี่ครับ ส่วนที่เขาลอยๆอยู่ข้างบนก็จะไม่ค่อยมีนะครับ ก็จะเป็นน้ำอย่างเงี้ยอยู่ด้านบน ซะส่วนมากเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าแบบนี้ก็ครบเดือนแล้วผมใช้ได้นะครับ ก็จะนำไปใช้นะครับ ครับ สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับ อัตราการใช้นะครับที่ผมใช้อยู่ประจำก็จะประมาณ กระแป๋งหนึ่งนะครับกระแป๋งเล็กๆอะ ประมาณนี้ครับกระแป๋งประมาณนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับ ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ รดลาดนะครับ ใช้รดลาด เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาก่อน เดี๋ยวให้ ใช้ไปพร้อมกันเลยนะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ ผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ แป้งเนี้ย ประมาณเกือบลิตรหนึ่งครับ ถัง น่าจะ500 ซีซีประมาณนี้ น้ำ20 ลิตร ใส่ไปถังหนึ่งเลย กวนๆครับ เราจะใส่ จุลินทรีย์ตัวอื่นก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปด้วย นี่ครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ใส่เพิ่มอีกเพราะว่า สูตรนี้ที่ทำกันก็มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่แล้วเนาะ ที่ผมใส่ไป จะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ กลิ่นเขาก็จะไม่ค่อยเหม็น สูตรใหม่ปรับปรุงครับ นี่ครับ หรือว่าใครสะดวก เทใส่ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ พอดีผม ไม่ได้เทไว้ ถ้าเราเทแบบนี้น้ำปุ๋ยที่เขา ไม่ลงก็จะเสียหายไปกับพื้นดิน งั้นก็จะมาลดกันเลยนะครับ ก็จะมามุมนี้เลยนะครับ ลดลาด ตอนเย็นเนี่ยจะดีครับ 3 โมง 4 โมงหรือว่าตอนเช้าๆก็ได้ ลดลาดไปเลยครับ ผักก็ เริ่มจะไม่ค่อยสวยแล้วครับ ก็จะเหลือแต่คะน้านะครับ ลดลาดไปเลยครับ ก็ต้องดูด้วยนะครับว่า เราอาจจะเอาไปลด ต้องดูอายุของผักเราด้วยว่าผักเขาอ่อนหรือว่า เขาโตในระดับไหนนะครับ อันนี้ก็มะเขือก็เพิ่งเอาลงใหม่นะครับ ก็ต้องดูด้วยครับ น่าจะตันหัวลาด ลดลาดไปเลย ดูด้วยนะครับว่าผักเรา มัน ยังอายุน้อยๆหรือว่าต้องดูว่าเขาจะ ถ้าผักอายุน้อยก็ใส่น้อยนะครับ การทำ น้ำหมักและการใช้ ไม่มีการตายตัวนะครับเกษตรอินทรีย์เรา ปรับแต่งไปอยู่เรื่อยๆนะครับ ทำแล้วให้ ผักงามเราได้กินก็โอเคแล้วก็ภูมิใจนะครับ อีกอย่างหนึ่งเราก็ประหยัดต้นทุนได้ด้วยนะ ไม่ต้องไป ซื้อ ปุ๋ยเคมีบางตัวที่มันแพงๆนะครับ ครับ ใช้ได้ครับ จะลดลาดไปเลย ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ น้ำหมัก ขี้วัว สูตรปรับปรุงครับ ครับคลิปนี้ก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ มีอะไรดีๆก็จะ มาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันไหนที่มันได้ผล ได้ดีแล้วก็ใช้ได้แล้วก็จะ นำ ความรู้ที่ได้ มันอาจจะไม่มากนะครับ มาแบ่งปันและแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ้าวยังมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับที่ทำไว้ รุ่นนี้ก็จะมีสีเขียวเยอะครับ ครับผมสวัสดีครับ